พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ 17 มิถุนายนยังคงคึกคักต่อเนื่อง หลังจากที่วันนี้โชว์ฟอร์มร้อนแรง ราคาหุ้นพุ่งเกินราคาพื้นฐานที่โบรกประเมินไว้ กลายเป็นหุ้นดาวรุ่งตัวใหม่ที่มีพื้นฐานสนับสนุน ราคาหุ้นที่ตามสื่อเปิดที่ 11 บาท 30 สตางค์ ก่อนจะบวกขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ 11 บาท 80 สตางค์ หรือบวกไปประมาณ 4.4% ด้วยมูลค่าการซื้อขายหนาแน่นเป็นอันดับหนึ่งบนกระดานหุ้น MAI ในเช้าวันนี้ เราลองพูดถึงหุ้นบริษัท NETBAY จำกัดมหาชน หุ้นน้องใหม่ที่เพิ่งลงเทรดบนกระดาน MAI เมื่อวานนี้เป็นวันแรก ปิดด้วยราคาเหนือจองสูงถึง 182% และระหว่างวันราคาเกือบพุ่งชน ceiling NETBAY ให้บริการธุรกรรมออนไลน์ โดยพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เน้นลดการพึ่งพาการใช้กระดาษในงานเอกสาร แบ่งเป็นกลุ่ม e-Logistics Trading e-Business Service และกลุ่มโปรเจกต์ต่างๆ NETBAY เป็นหุ้นน้องใหม่มาแรงจากราคา IPO 4 บาท ขึ้นมายืนเหนือ 11 บาทได้อย่างแข็งแกร่งภายในวันเดียวเท่านั้น สวนทางกับราคาพื้นฐานของปีนี้ที่นักวิเคราะห์ให้เพียง 4 บาท 76 ถึง 5 บาท 15 สตางค์เท่านั้น ด้วยเพราะหุ้นมีจำนวนน้อยเพียง 200 ล้านหุ้น โดยเฉพาะหุ้น IPO ที่มีเพียงแค่ 40 ล้านหุ้น ส่วนที่เหลือติด Silent Period โดยเมื่อวานนี้หุ้น NETBAY ถูกซื้อขายกันมากถึง 250 ล้านหุ้น นั่นหมายความว่าหุ้น IPO ถูกซื้อขายหมุนเวียนถึง 6 เท่า นอกจากนี้พื้นฐานของ NETBAY นับว่าสดใส กำไรสุทธิมีโอกาสโตปีละ 15-20% จากธุรกิจในอนาคตที่มีแผนเข้าไปรุกงานต่อทะเบียนออนไลน์ของกรมการขนส่งทางบกที่น่าจะทำได้ในปลายปีนี้ ซึ่งอยู่นอกเหนือประมาณการของนักวิเคราะห์ เมื่อปี 58 NETBAY ทำกำไรสุทธิได้ 65 ล้านบาท ส่วนไตรมาสแรกของปีนี้ทำไปได้ 19 ล้าน2แสนบาท ขณะที่ปีนี้นักวิเคราะห์คาดว่าจะมีกำไรสุทธิราว 75 ล้านบาท หรือ 37 สตางค์ต่อหุ้น หากคำนวณโดยใช้ PE ของกลุ่ม IT ที่ 15 เท่า จะได้ราคาเหมาะสม 5 บาท 60 สตางค์ แต่ถ้าใช้ค่า PE ของกระดาน MAI ราคาบนกระดานก็จะน่าสนใจมากขึ้น ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับมุมมองและการให้ค่า PE ของแต่ละคน ส่วนสัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกธนชาติ วิชนันท์ธรรมบำรุง มองว่าจากกราฟ 5 นาทีสามารถเก็งกำไรหุ้น NETBAY เมื่อราคาย่อตัวมาที่แนวรับ 10 บาท 60 ถึง 10 บาท 50 สตางค์ เพื่อลุ้นไปขายที่แนวต้าน 11 บาท 50 และ 11 บาท 80 สตางค์ตามลำดับ โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ 10 บาท